Good girl. Good girl, Lily. Good girl. See? Good. See, good girl, Lily. Good girl, Rosie. Good girl, Molly. Rosie. Good. See. Good girl. Let me see. Oh. This. Really good. Lily drink coffee? Yes. Oh, good girl, Lily. Okay. Okay. Healthy. Look at dark hair, Lily. Mali, sit. For Lily. โอ้ดื่มหมดเลย Good girl. Do you love it? Good girl, Lily. Lily ดื่มหมดเลยแล้วผมเนี่ยแห้งให้ you get dark hair. Mali, sit. Good girl. Okay, good, good, good. ดื่มหมดแล้ว Lily. Mali, sit. Mali. Mali, sit. Good girl. สีทุกเช้านะจ๊ะสามสาวสี่สาวก็จะอยู่หลังบ้านนะจ๊ะ นี่ เราก็จะอยู่นี้ทุกวันนะจ๊ะ เช้า คุณแม่ก็จะมาจิบกาแฟตรงนี้นะจ๊ะ ลูกๆก็จะมานอนเฝ้านะคะพอตอนเที่ยงตอนบ่าย สาวๆก็จะมาเล่นน้ำนะจ๊ะ It's okay, Lily, enough. You want one more or what? Oh, good. Stay. You good? Okay, give you one more. Let me give one more, okay? Lily. Oh, this is good. Let's say for mommy. Okay, you done. Want one more? โอ้ชอบน้ำอัญชันมาก น้องมะลิ กับน้องลิลลี่ โอเค โอเค It's okay, Rosie. โอเค Rosie too. Rosie ก็ชอบ โอ้แม่ลืม แม่ลืม Come here, Rosie. Sit, Rosie, sit. Rosie, Rosie, sit. โอ้ Sit. Rosie, sit. Rosie ก็ชอบ Rosie ไม่ชอบ ลิลลี่ชอบมากกว่า ลิลลี่ชอบมาก ลิลลี่ไม่ดื้อเลยแม่ว่าไงก็ว่างั้น โรซี่ come here เป็นสองแก้วแล้วพอแล้วนะ นะ เดี๋ยวผมจะดำไป นะ You get brown now. You get dark hair in few weeks. เดี๋ยวเดือนหน้าผมดำแน่ ชอบชอบมากโอ้ย good girl. Okay, sit. You sit pretty. Sit. You sit first. Okay. Oh, lay down pretty. Lily, lay down pretty. Stay. You sit pretty. โอ้โอ้ไม่ต้องมากราบเลย นางมะลินี่หือนี่ทำงานเสร็จเขาจะมารอขนมนะคะมะลิก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมะลิไม่ทำแต่ก็จะมานั่งด้วย โอเค ลิลลี่ sit. Sit first. นี่ sit pretty down. Good. นี่ตัวนี้มาแจมนะคะ ไม่ทำนะคะ แต่มาร่วมขอขนมด้วย เดี๋ยวให้ทำงานเสร็จต้องให้ขนมเขานะจ๊ะ Say no for Lily first. Don't move, Lily. ลี่เขาอดทนมากดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10. Hang on, Lily. Stay. Wait for mommy. Let's see มาลิดูมาลินางมาลิมาลิชอบทำตามเขานะ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10. Stay. Mommy have one more. เดี๋ยวให้อีกชิ้นหนึ่งนะ ดูซิจะทนไหม For Lily. Lily, she good. มาลิสีมาลิอดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10มะลิได้ชิ้นเดียวลิลลี่ Get one more. You try one more time. หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10น้ำลายไหลเออลิลลี่น้ำลายไหล <laughs> You're good girl, Lily. Good. เมื่อกี้ mommy give you on it, okay? อ๋อเธอได้ชิ้นเดียวมาลิโรซี่โรซี่ come here. โรซี่ไม่สนใจนะโรซี่ come here.
What Rosie? โรซี่เขาก็จะเอาแต่ลูกเขานะคะเขาจะเฝ้าแต่ลูกเขา จะเอาขนมด้วย ไม่ทำงานเลยโรซี่ Sit. Is it pretty? โอเค last one for you. No. เดี๋ยวให้ลิ Who's it pretty? เดี๋ยวมาลิมาลิลลี่ โอเค โอเค this for you. No. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10โอเค Stay. เอาไป ให้ It's okay, Lily, you have enough. Huh? Go get the ball. Let's go. Yeah, we done. โอเค ไปไปทำงานเสร็จแล้ว Your baby Rosie. ไม่เก็บเดี๋ยวคุณแม่ตีนะ เอาไป You done, Lily. Get the ball. เอาอะไรอีกอ่ะ ไป